บสูนครแห่งความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกกรันเตโซโรผมคือโอเนอร์ของเรือลำนี้มีชื่อว่ากิวเตโซโรครับฉันบอกแต่แรกแล้วไงคนที่ถูกหลอกคือผู้ไพ่แพ้จะให้ทำเป็นไม่เห็นเลยอฉายาของเจ้าหมอนี่คือสัตว์ประหลาด ทุกอย่างจะอยู่ใต้อำนาจของทองคำคนไร้เงินทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นมีแต่ต้องอยู่ใต้การปกครองฉันไม่ยอมถูกของพันนั้นควบคุมรับโอ้ยอ้สละเร็วเอ้ สัสี่หมัวฟังสิ่งที่แกอยากจะปกป้องสิ่งสำคัญทุกอย่างของแกจะถูกพลังของฉันกลืนกินลูฟี่ <L uffy. S 1> แกน่ะเป็นคนแบบที่ฉันเกลียดที่สุดเลยนี่แหละรูปลักษณ์ของพระเจ้าเรโซโรวันพีซฟิมโก